ทุกท่านกลับมาพบกับครูพงศ์อีกครั้งนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับชมเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบปะทะกับยอดเซียนนิรนามนะครับผม โดยเกมนี้เป็นศึก ยอดเซียนนิรนามจะขึ้นเป็นม้าโยงซ้ายนะครับ อาจารย์นกกระจิบจะตั้งรับในรูปของม้าเทียมโคนนายผลนะครับผม เกมนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหน เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ เซียนนิรนามพัฒนาโคนนะครับขึ้นมาคอ2อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนฉอ7เม็ดงอ2ครับ เม็ดคอ7โคนขึ้น ม้าจอ7ม้าจอ2เซียนนิรนามเดินเบี้ยงอ4เม็ดขึ้น โคนขึ้นครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ย เซียนนิรนามเดินเบี้ยยันไว้ อาจารย์นกกระจิบ ขึ้นโคนเทียมเม็ด หมาซ้ายครับ โคนนายผล เซียนนิรนามนำเรือมาใช้งานคอ1อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าเป็นม้าเทียม เซียนนิรนามปูเบี้ยขอ4อาจารย์นกกระจิบนะครับใช้เทคนิคการกินตัดเบี้ย งอ4นะครับไล่ม้า เซียนนิรนามใช้เบี้ยขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบ กินไล่โคน โคนขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบ ไล่ครับ จังหวะนี้นะครับยอดเซียนนิรนามนะครับโชว์แต้มม้าลอยฟ้ามาโจมตีเม็ดครับผม ต้องการจะใช้โคนแลกเม็ดเบี้ยนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับตัดสินใจ กินขึ้นไป เซียนนิรนามกินเม็ดรุกครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุน เซียนนิรนามนะครับถอยม้าไปกิน เป็นเม็ดเบี้ยแต่ว่าเม็ดเบี้ยนะครับใช้งานค่อนข้างลำบากนะครับเป็นเบี้ยแตก ผมให้หมากดำดีกว่านะครับตอนนี้ โคนนะครับตั้งแท่นหมาก ม้าบุกมาที่ก5อาจารย์นกกระจิบขยายม้ามาขอ6โคนขึ้นมาจอ3อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้น เซียนนิรนามนำโคนขึ้นมาแลก ต้องการแลกโคนตัวเก่งออกไปนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือยอนะครับมางอ8กดต่อขุน เซียนนิรนามตัดสินใจกินแลก อาจารย์นกกระจิบนำม้าตัวล่างนะครับขึ้นไปกิน ขุนหลบ อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยชอช้าง5ขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ย เม็ดขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนะครับดันเบี้ยบุกขึ้นไป เซียนนิรนามยันเบี้ยไว้ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับระเบิดเบี้ยแต้มนี้ขึ้นไปเลย เซียนนิรนามตอบโต้ด้วยการนำเรือมาบุกนะครับคอ6อาจารย์นกกระจิบหลบม้านะครับ ขึ้นไปที่ริมข้าง เซียนนิรนามกินแลกเบี้ย เบี้ยขึ้นไปกิน เซียนนิรนามนะครับนำเรือมากดกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจนำโคนนะครับขึ้นไปผูก จังหวะนี้นะครับยอดเซียนนิรนามเล่นแต้มม้าลอยฟ้านะครับ ขึ้นมาให้เบี้ยกิน จุดประสงค์นะครับต้องการที่จะนำเรือกินโคนนะครับ เพื่อบุกโจมตีอาจารย์นกกระจิบก่อน จังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้ม้านะครับขึ้นไปกินแลก เม็ดขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปผูกเบี้ย เม็ดบุกขึ้นมาครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนนะครับหลบไปที่ยอ7เซียนนิรนามกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรือออกคลองครับ เซียนนิรนามนำม้านะครับไปที่คอ6 อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาผูกโคนไว้ เซียนนิรนามดันเบี้ยขึ้นมาครับตอนนี้ทางหมากเป็นเซียนนิรนามที่ได้เปรียบนะครับผม ได้เปรียบการคุมพื้นที่ center นะครับ และได้เปรียบทางหมาก มาดูว่าเกมนี้ยอดเซียนนิรนามจะพลิกเกมกลับมาชนะอาจารย์นกกระจิบได้หรือไม่นะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับยกม้าบุกขึ้นไปจับกินเบี้ย หงายครับ อาจารย์นกกระจิบต้องทำอะไรสักอย่างแล้วครับจึงดันเบี้ยตัวนี้ขึ้นไป เซียนนิรนามนะครับนำเบี้ยริมขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบกินแรก เรือขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบหงายไล่เรือ เรือมาจับกินม้าครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับตีรุกปั้งเข้าไป ขุนมาติด ม้ามาไล่กินเรือครับ เซียนนิรนามนำเรือไปที่ฉอชิงสี่ เบี้ยหงายนะครับชอช้างสอง เซียนนิรนามตีรุกครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนเข้ามุมเลยนะครับ ม้าบุกขึ้นไปไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนะครับตัดสินใจนำเรือตีรุกเปี้ยง ขุนขึ้นมาจอสาม อาจารย์นกกระจิบตีรุกอีกครับ ขุนขึ้นมาจอสี่ครับ เบี้ยงหงายกินรุกครับผม ยอดเซียนนิรนามนะครับนำขุนบุกเข้ามาเลย จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบต้องแก้เกมแล้วครับผม เพราะว่า จะถูกเรือนะครับลงมาตีรุกจนนะครับผม จึงตัดสินใจลอยเบี้ยงหงายนะครับตีรุก เพื่อแก้เกมนะครับ ดึงจังหวะนะครับผม ขุนลงไปกิน ตีรุกครับ เม็ดปิด เรือไปที่คอหนึ่ง นะครับเรือไปที่คอหนึ่ง ดูเหมือนว่าขุนของอาจารย์นกกระจิบนะครับเสี่ยงอันตรายมากๆนะครับ แต่ยอดเซียนนิรนามก็ยังไม่มีแต้มที่จะโจมตีให้รุกจนได้นะครับถ้าเรือตีรุกนะครับ ขุนขึ้นนะครับผม ขุนขึ้นมาติดนะครับ นี่คือความแข็งแกร่งของสุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับผม ขุนขึ้นมางอ5ครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาไล่เรือ จังหวะนี้นะครับยอดเซียนนิรนามเล่นแต้มเรือนะครับ ไปกด นะครับ ถ้าเรือดำกินนะครับจะใช้ม้านะครับกินโคนรุกแล้วก็กินนะครับ เซียนนิรนามจะตัดหมากชนะปลายกระดานนะครับ อาจารย์นกกระจิบต้องแก้สถานการณ์นำโคนไปไล่ เรือมาจอสี่ครับ อาจารย์นกกระจิบดึงโคนถอยกลับมา ล้อเลียนกันนะครับผม เซียนนิรนาม ตัดสินใจนำเบี้ยงหงายนะครับไปจอ5โคนถอยลงไปครับ เรือนะครับมาขังขุนไว้ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบได้โอกาสนำโคนตีรุก ขุนนะครับ เดินขึ้นมางอ6ถูกเปิดรุกกินเรือครับ จังหวะนี้นะครับยอดเซียนนิรนามต้องแก้เกมด้วยการลอยม้านะครับ ตีรุก โคนถอยไปกิน ได้กินม้าฟรีๆเลยนะครับผม อาจารย์นกกระจิบพลิกเกมกลับมาได้เปรียบอีกแล้วครับ เรือชอช้าง3นะครับจับกินม้า โคนนะครับเปิดรุก ขุนงอ5โคนตีรุกครับ ขุนจอ4จังหวะนี้นะครับผม ยอดเซียนนิรนามเสียเปรียบแต่ว่ามีแต้มนะครับที่จะนำเรือนะครับตีรุกล้อนะครับผม และตอนนี้ม้าของท่านอาจารย์นกกระจิบกำลังจะเสียนะครับ อาจารย์นกกระจิบจำเป็นต้องนำเรือนะครับผูกม้า แล้วยอดเซียนนิรนามนะครับสามารถแก้เกมเสมอได้นะครับด้วยการรุกล้อครับผม นะครับ รุกล้อเป็นเทคนิคขั้นสูงนะครับ เวลาที่เราเสียเปรียบคู่ต่อสู้เดินเพื่อเอาเสมอให้ได้นะครับ รุกตลอดนะครับเรียกว่ารุกล้อ เกมนี้จบลงด้วยการเสมอกันอย่างสุดมันนะครับผมเกมพลิกไปพลิกมานะครับ อาจารย์ ยอดเซียนนิรนามนะครับ ได้เปรียบนะครับ แล้ว กลับมาเป็นอาจารย์นกกระจิบพลิกเกมกลับมาได้เปรียบบ้าง นะครับแล้วยอดเซียนนิรนามต้อง เดินล้อเลียนเพื่อเสมอนะครับผมถือว่าเป็นเกมที่สนุกสนานดุเดือดมากๆนะครับในการปะทะกันระหว่างอาจารย์นกกระจิบกับยอดเซียนนิรนามนะครับ ครูพงษ์นำมาฝากพี่ๆน้องๆให้ได้รับชมนะครับได้ศึกษากันนะครับผม หวังว่าจะถูกใจพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมหากชื่นชอบในเกมนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ศึกษาหมากรุกไทยนะครับผม